ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับดูย่อนะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหเอาได้แล้วนะครับ ฉลาดมากเลยนะครับแต่ยังเสียวคุณยายนะ <laughs> คุณยายจะลอยตีข้างหลังนะครับยังพะวงคุณยายนะครับ
นี่เขาในปลายควันเฉาะเดือดเลย
อึ๊บอึ๊บดูยกขาอึ๊บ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  อึ๊บได้ไหมได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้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  อึ๊บอึ๊บได้ไม่ได้ได้ไม่ได้อึ๊บอึ๊บ ยายจ๋ามะม่วงหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครอบครัวน้องบัวพลอยที่ดีทุกท่านนะครับ วันนี้หลังจากทำงานก็แวะมาขอมะม่วงคุณยายนะครับ คุณยายก็หามะม่วงให้นะครับ ดูนะครับ <laughs> ดูแวะ วันนี้แวะ คุณยายก็ช่วยเก็บมะม่วงนะครับน้องพลอยก็หามะม่วงอยู่ โอ้โห ดูความฉลาดนะครับโอ้ดูนะครับดูมือดูงวงนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับอึ๊บ ดูนะครับดูนะครับ เห็นน้ำมงคุณยายนะครับเก็บมะม่วงดูงวงดูงวงเล็กๆนะครับดู ได้มาแล้วครับหนึ่งลูกนะครับเคี้ยวแล้วนะครับ ตาเยิ้มเชียวนะครับเอาเยอะ <laughs> ไปคุณยายพยายามจะให้นะครับแต่น้องพลอยไม่เก็บนะครับอันต่ำนะครับจะเอาอันสูงนะครับ <laughs> ไม่อยากได้อันต่ำๆนะครับอยากได้อันสูงๆนะครับดูนะครับโอ้ คือกลัวคุณยายตีนะครับดูคุณยายเขาเก็บให้นะครับ คุณยายก็ให้เอาลูกเล็กๆนะครับ น้องพลอยไม่ชอบนะครับชอบ ลูกสูงนะครับดูนะ <laughs> ดูนะไม่เอานะครับ
ไอ้ยิสเตอร์ลงมาลองช่วยได้เลยพลอย
ไปเอาอันสูงๆนะครับดูเอื้อมมือไปแล้วนะครับเอื้อมงวงน้อยๆไปแล้วนะครับ
ใช่
ดูนะครับ ดูช่วยคุณยายโอ้ดูคุณยายตี <laughs> คุณยายไล่แล้วไม่ยอมไปนะครับดูนะครับ ดูนะครับยังสงสัยมะม่วงอยู่นะครับ ดู นะครับควานหามะม่วงครับมะม่วงพออยู่ไหนเอามาดูนะครับดูงวงน้อยๆนะครับ ตามไปตามไปไง ปล่อยตาย่อง
ไทยอะไรโยง เกี่ยวกันแน่บัวพลอย
ดูนะครับเคี้ยวอย่างอร่อยเลยนะครับ ดูข่อยห้างด้วย พลอยไม่สนนะครับพลอยจะกิน มะม่วงต้นนี้นะครับน้องพลอยได้กินคนเดียวนะครับไม่มีใครได้กินนะครับ โอ้ดูเคี้ยวนะครับแบบไม่เปรี้ยวเลยนะครับ คุณพ่อเห็นน้องพลอยกินแล้วยังน้ำลายไหลเลยนะครับ โอ้ดูครับโอ้ดูย่อแล้วครับย่อเอื้อมแล้ว ดูท่าเขานะครับดูท่าเก็บมะม่วงครับ ดูนะครับ ดูท่าเก็บมะม่วงน้องพลอยนะครับโอ้
เออเตียง
ดูท่าเก็บมะม่วงนะครับ
พลอย พลอยเอ้ยช่วงนี้
ดูนะครับ
ศาสนา
ดูนะครับดูท่าเก็บมะม่วง
ตู้แปลงไปยิงตู้พลอยตู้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 
ดูนะครับ ดู
ตู้แปลงไปยิงตู้พลอย แปลงไปยิงตู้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 แปลงตู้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  ไอ้ที่ส่งไส้มาแกง
นานายายๆนะครับก็ให้ความร่วมมือนะครับแนะนำให้น้องพลอยว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ
พลอยแน่
นู่นนะครับนู่นคุณน้าก็เรียกให้น้องพลอยไปเก็บน้องพลอยไม่ยอมนะครับจะเอาลูกนี้นะครับดูโย่ ดูท่าเก็บมะม่วงนะครับดูความฉลาดนะครับอึ๊บ อึ๊บ
พลอยแน่แน่
ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับดูย่อนะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหเอาได้แล้วนะครับ ฉลาดมากเลยนะครับแต่ยังเสียวคุณยายนะ <laughs> คุณยาย จะลอยตีข้างหลังนะครับยังพะวงคุณยายนะครับ
ในห้องในปลายควันเฉาะเดินเลย
กินแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ โอ้โหดูนะครับดูควานหาดูท่าเก็บมะม่วงนะครับ
ชิมแล้ว
เรายังพะวงคุณยายนะครับจะเอื้อมเก็บไปกลัวคุณยายโดนที่คุณยายตีก้นนะครับ กลัวคุณยายตีนะครับ อึบอึบดูยกขาอึบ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  อึบได้ไหมได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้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  อึบอึบได้ไม่ได้ได้ไม่ได้อึบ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 โอ้โหได้จนได้นะครับ
พอแล้วได้ละ
ยายเขาบอกว่าพอแล้วนะครับแต่พลอยไม่พอนะครับ
พอแล้วพอแล้วตาได้เลยได้
เอาอีกนะครับ
แต่ก้อนด้วย กี่ลูกเลย
ไออาจารย์รอยเหาะกลอยมันใหญ่ไอคือน่ะไออันนี้ จ่าสมยอมเด้อ
ก็เกียดมาเจอ
คือดูอาจารย์มะเร็งอันนี้
ตามแต่ระวังบัตร
ตัวเขียนตามดูเขาทำหน้านะครับดูเขาอ้อนคุณยายนะครับ
บัตร
เขาทำหน้าพลิบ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 กลัวโดนมาเลียวนะครับ
แน่เชาะแน่พลอยแน่เอ้ยพลอยพลอยแน่
ดูนะครับดู
แน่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 พลอยแน่
นานา แกก็ แนะนำน้องพลอยให้เก็บตรงนี้ตรงนี้นะครับดูลูกสาวของเรานะครับหาเองนะครับโอ้โหดูท่าเก็บมะม่วงนะครับ ดูนะครับดูท่าเก็บมะม่วง
แล้วโอเค
อึบอึบโอ้โหดูหมุนนะครับดูหมุน
ไอ้แม่
โอ้
บอก
ดูนะครับดูนะครับดูท่าเก็บคุณยายก็ยืนลุ้นนะครับ <laughs> คุณยายยืนลุ้นว่าน้องพลอยจะเก็บได้ไหม ดูนะครับ
ไอ้เต้ค่ะไอ้บุ้มกินแล้ว
ต่ำๆไม่เอานะครับอยากชอบอันสูงๆนะครับ ดูนะครับดูย่อนะครับ เอาจนได้นะครับ
งานแม่ประกาศรถมาก่อน
โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยดูนะครับดูพยายามนะครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับอึบอึบอึบ
ไปพ่อ
ได้แล้ว
ไปเชาะฮะ
โอ้อาจารย์กงว่าอะไร ไอ้จ้าเนี่ย พุ่งไอ้ไม่ใหญ่ ไอ้ ก็ไอ้มันอะไรพุ่งไอ้เพื่อตั้งจ้าของไอ้เนาะบ่เนี่ย วันนี้น้องพลอยได้กินมะม่วงแบบจุใจนะครับเสริมสร้างวิตามินซีนะครับ เสริมสร้างวิตามินซี แบบ 100% นะครับ เดี๋ยวดูคุณยาย ดูคุณยายลุ้นนะคุณยายดูน้องพลอยเคี้ยวมะม่วงแล้วน้ำลายไหลนะครับน้ำหมากคุณยายไหลเลยนะครับ <laughs> ดูเคี้ยวดังกรอบกรอบเลยนะครับ
ทางแน่ทางแน่แน่แน่พลอยได้ทางแน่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 
ดูนะครับดูพยายามกินครับ สงสัยน้องพลอยจะเปรี้ยวปากครับวันนี้กินไปหลายลูกแล้วนะครับเกือบหมดต้นแล้ว ดูนะครับโอ้งัดลงมานะครับ
ถอยถอยถอย
ดูคุณยายตีแล้วจะหักใบมะม่วงลกแล้วนะครับแล้วคุณยายดุแล้วนะครับ ดูนะครับ ลูกต่ำๆไม่เอานะครับชอบลูกสูงๆนะครับ
นั่นแหละเพื่อตาแต่ตัว
เก็บเอาเก็บ
แต่ว่าเสียแต่พูดบ่อยไหน มันเป็นปลาบัดไหนเต้ไหนตัวบ่อย
นี่เต้หุ่นบุย โอ้ดูเคี้ยวดังกรอบกรอบเลยนะครับดูน้องพลอยเคี้ยวมะม่วงนะครับ ให้ แม่แม่พี่พี่ FC ดูใกล้ๆนะครับโอ้โหดูเคี้ยวแบบ กรอบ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 เลยนะครับดูหน้า ดูสีหน้านะครับลูกตานะครับเฮ้ยเยิ้มเชียว
ไอ้หุ่นก็กินได้
เอาแล้วครับ เอาแล้วนะครับเอาแล้วอึบอึบอึบได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ควานหาอยู่นะครับตอนนี้ น้องพลอยยังควานหาอยู่นะครับ
แน่แค่ลอย
ฮ่าฮ่าฮ่าลูกไม่เอาไม่เอาไม่หักลูก
แค่สู้แค่สู้
มานี่ลูกมาเยอะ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 ก็น่าเยอะมาพลอยมา
แค่สู้แค่
ดูนะครับ
แข่งสู้พลอย
ดูทองอุ้งอุ้งนะครับดูนะครับ
แข่งสู้พลอยแข่งสู้แข่งแม่ประกาศเด้อ
กินมีทอง เยอะเยอะก็น่าถอยมาลูกมาไป เยอะเยอะเยอะทางนี้หมดแล้วลูกทางนี้หมดแล้ว เล่นแล้วเล่นแล้วนะครับ มาได้กิน <laughs> มาได้กินเล่นแล้วนะครับ ดูท่านะครับ ดูท่าเก็บมะม่วงน้องพลอยนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูท่าเก็บมะม่วงนะครับ โอ้โห ดูท่าเก็บมะม่วงของน้องพลอยนะครับ พยายามมากนะครับ ลูกสาวของเราดูมีความพยายามมากเลยนะครับ
ทวงทุกพลอยทวงทุก
โอ้คุณนาก็บอกว่าอยู่ฝั่งทางนี้นะครับแต่น้องพลอยไม่เก็บนะครับ จะเอาฝั่งนั้นนะครับ
เนี่ยเพิ่มได้ที่สิเพิ่ม
ขอคุยนะแม่ก็คมไป
ไอ้เพิ่มได้ที่เพิ่มได้
ดูนะครับ ดูพยายาม
ไอ้เริ่มได้เริ่มแน่เนี่ยความ
โอ้ได้มาจนได้นะครับ เก็บจนตาเหลือกโอ้ยายดุแล้วนะครับ กินของยายเยอะดูท้องนะครับโอ้ พี่ FC สังเกตดูตรงท้องนะครับท้องออกเลยนะครับ ดูกินเยอะนะครับ
นี่เลยนี่ลุง
ดูคุณยายดุแล้วนะครับ ดูคุณยายดุแล้วนะครับดูยังลังเลสงสัยคุณยายนะครับ ดูนะครับ ให้ลูกไปขอบคุณค่าคุณยายก่อนเร็วลูกไป
เอ๊ะลูก
ไปจะได้กลับบ้านไป ดูดื้อนะครับ ดูยัง
คุยนะจ้า
ไปเก็บน้อยหน่อยครับขอให้ขอบคุณค่าคุณยายก่อนลูกไป มานี่เลย
คุยนะจ้า
ขอบคุณค่าคุณยายก่อนจ้าสวยจ้าก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จ้าก่อนมาจ้าก่อน ไม่สนใจนะครับ ยังหามะม่วงอยู่นะครับ ให้ขอบคุณคุณยายไม่ขอบคุณนะครับ ดูนะครับมะม่วงของน้องพลอยนะครับ ดูนะครับ ดูควานหานะครับ ดูควานหานะครับ
ว่าผีต่างก็เลย
ดูนะครับ
แล้ว
โอ้ได้จนได้นะครับ
โอ้ยหน้าโดนเพื่อนจ้าหน้า
ไปลูกไป
โดนมาจ้าโดนมันโดนมาแล้วจ้าบน
มาเลย
เจ้ากูใหม่เนาะ
ขอบคุณคุณยายก่อนลูกมา
ขอบคุณ
ขอบคุณค่าคุณยายก่อนแล้วจ้าก่อนจ้าสวยจ้าก่อนจ้าสวย
ขอบคุณครับ
ดูนะครับยังเคี้ยวนะครับ
ขอยังขอบคุณหรอกเพียงจอด
<laughs> ขอบคุณคุณยายว่าขอบคุณไม่ออกนะครับยังเคี้ยวขอบคุณค่าก่อนลูกจ้าก่อนใส่หัวด้วยเลย
นี่เราจะยกว่า
ขอบคุณค่าก่อนไอ้อันนี้ อาจารย์อยู่ไหนเสียเสียนาจี
ปากว่าสอง
ขอบคุณค่าไหมคุณยายนั่งรอเลยขอบคุณค่าคุณยายก่อน จ้าสวยจ้าก่อนเลยจ้าสวยจ้าจ้าคุณยายก่อนสวัสดีจ้าไหมจ้าก่อนลูกจ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนไม่เอาสวัสดีค่าก่อนยังไง <coughs> เอาสวัสดีค่าคุณยายดีก่อนลูก
ไหม
จ้าสวย
เป็นลูก
จ้าก่อนหนูดูขี้เกียจนะครับอิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่ยอมสวัสดีไม่ยอมขอบคุณคุณยายนะครับ
ลูกเจ๊
มารยาท อย่าเป็นเด็กที่ไม่มีมารยาทสิลูกอูขายทิ้งให้คุณยายดูอีกนะ
ไอ้ก็เรื่องง่าย
เอาสวัสดีจ้าก่อนเร็วขอบคุณค่าคุณยายก่อนลูกจ้าก่อนจ้าสวยจ้าจ้าก่อนจ้าดีจ้าก่อน จ้าสวย
ลูกที่เป็นเขาว่าคุณ
เจาะไอ้นี่คือน้อง
ดูครับมันกิน
เขาชอบว่า
แล้วคาย
จ้ะ
นี่นะครับเขาเรียกว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคานะครับกินแล้วคายทิ้งให้ยายเก็บนะครับ <laughs> ยอมเลยขอบคุณค่าคุณยายก่อนป้ากลับบ้านไปขอบคุณค่าดีก่อนเลยลูกไป
พอแล้วพอแล้ว
จ้าสวยก่อนจ้าสวย จ้าก่อนจ้าเสียงด้วยจ้าก่อนจ้าดี
แล้ว
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว จ้าสวยจ้าก่อน สวัสดีจ้า
กลับบ้านบ่กลับบ้านบ่
จ้าสวยจ้าใหม่ขอบคุณค่าดีก่อน จ้าก่อน ขอบคุณค่าอีกทีสุกอีกทีครั้งหนึ่งอีกครั้งจ้าก่อน จ้าสวย จ้า <coughs> ครับสำหรับ คลิปน่ารักน่ารักคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ FC ช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอาขอบคุณค่าคุณยายก่อนอีกทีขอบคุณค่าก่อน จ้าสวยลูกจ้าก่อนเร็วจ้าก่อน จ้าสวย จ้าก่อนเชียงด้วยจ้ายังไง